สึกว่านั้นต้อนรับในทางวัดว่าที่ก็ได้ชวนกันมาสร้างบารมี ไปถึงไปโยมมันเดินหนึ่งไปก็โยมหน้าหน้าสักทีโยมมาฟังไม่ได้กี่ครั้ง โยมเนี่ยมัน ญาติคนจังหูตายหูแปลกๆหน้าตั้งปี ช่องคนนั้นตะกันผ้าเก็บตังค์ได้ โคตรหน้าว่าตัวเป็นคนหน้าเป็นหัวตัวเป็นคนหน้าเป็นยาแรง หยัดแมงบุเล่ได้แทรกกันเรียกคนตายหู ที่ไม่ตันได้ ลงมือเลย ปัจจุบันจังหวะเครื่องนั้นหนึ่งคนมาเล่นปากโปรมาได้ยินคนมาอู้นวดได้มาแล้วนายยุ แล้วได้อากาศเครื่องไฟเลยดีก้าเหรอ แล้วอีลุดไม่ลุดก็คอยนี่เดี๋ยวไปมาเลยเครื่องไฟก็จะรู้จักจืด มาลำบากกันว่าแล้วนู่นเลยจะการยาวเครื่องมาหนึ่งเครื่อง พอดองลำโพงมาตึ้งตังแล้วเรียบร้อย เอาไอ้รูมาตึ้งตังตั้งข้าว เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วไปเอาผ้าเนียนเล่มนะ โอ้ดักทองเล่ม ทำไร ทำชิง มันไม่ได้เรื่องโอ้คาดด้วยดีกาทำไมนี่ไอ้หนู กันไม่ออกจืดเรื่องมันนี่ทำ คาด กันนี่เราต้องโยกมันหน่อยน้อย การทำบุญทำทานก็เมื่อมันโหน้านะพี่เราไม่ให้หน้าให้ตามันไม่ให้เพื่อนมีเจอมั้งเลยมันนี่ทำ เมื่อยิ่งมันกูย่อยเลื่อนลงต่อเดียว ย่อคือหัวไปมอกเลยไอ้มึงว่าเป็นแล้ว ไอ้หนูนุ่ยแล้วพอย ก็ไม่จำนานเลยกูย่อคุยที่ไอ้หนูนุ่ยไปนะ ยุ่งกับไอ้เถงกูตายโอ้ได้มาแล้ว ได้มาแล้วมึงเป็นลูกโชว์นะ ลูกโคนี่ก็ลูกโชว์อะไรลูกโคแล้วมึงเราไปเดียว ว่าทำหลังเพื่อนอย่าวายพิษลายพี่เออ หายนะต่อยจ้าเดียวก่อนนะ มาทันได้ลงมือ เคยเลยตรงนั้นไหนนกเรื่องควยมาตั้ง ตรงใจโมกายานะอย่าเลยอย่าเล่า อย่าโดนกระดูกเสื้อว่าแม่งนั่งเพ่งตาเสื้อดาวอ่ะ ว่าตัดใจ ว่ายาไปใหญ่อิว ไม่ช่วยเลย อ๋อฮันเลย อะไรอ่ะ มองมันได้ยังเขาตามไม่ตายนะ ไอ้โหลไอ้โหลไอ้โหลที่นี่ หน่วยเรียรายหน่วยเรียราย หน่วยเรียราย พี่น้องทั้งหลายผู้ที่จะทำบุญรวมกันให้มาทำบุญได้ทำบุญคนเดียวไปเกิด เป็นเทวดาที่ไม่มีบริวาร เพราะฉะนั้นจะต้องมาทำบุญร่วมกันเวลาไปเกิดจะได้ไปเกิดแห่งเดียวกันมันอย่างนอนในช่วงเห็นไหมผมไม่ได้มาเดียวกันหรือวันนี้ กูแล่แม่เพลงนี้ครับใจแต่ก่อน แล้วงาติดหมวก น้ำมันเกือบจะตกวัด อ๋อเพลงมอ เลตีนะไปกับเลี่ยมไม่รู้มา น้องเอิญนะไปกับ ไม่รู้มานี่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  กูจะตายกับนี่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 อันเนี้ย แล้วก็ปักพระจับมันผู้พิน ตำมังเที่ยวบินทะเออลา อะไรมาพระราชา ผู้พิน นกแขกตาวแล้วมันเราคู่ น้องเอิญอยู่ปลายสกุลนะเจ้านะ แน่ตีอยู่ปลายสกุลนะเจ้านะ คุกคู แล้วข้าหน้าว่าตาเมื่อตอนไกลคำหน้าว่าตาตอนไกลคำ ไอ้สิ่งนี้นะมันรำคาญ อะไรมาหน้าว่าตาตอนไกลคำ กราบพี่น้องเจ้านักบุญ อยากได้มาช่วยนุ่นนะกับวัดนะเลที่ช่วยอุดหนุนกับวัด อย่าคล้องอย่ากัดช่วยรักษาให้วัดว่าเราได้รัก ทาน โอ้เป็นโมงเลยตัง เอาไปเลยครับมาครับดูเลยเรื่อยครับ น้ำจืนนะปิบเลื่อยเรื่อยหัวบาดตาเปลือช่วยจับแล้วช่วยฟาดมา คอยทิ้งว่าร้อย และเพื่อนมาช่วยด้านและช่วยฟาดมา ปีเปลือยไม่คัดแล้วเปลือยง่ายวัดว่าเปลือยมาเปลือยทำใจไม่ดำเลยว่าร้อยอาจจะไม่ดำเลย จากนี้เปลือยมีนะพอคนนี้ไปจากหน้าให้มีกว่านี้เลย ว่าร้อยไปเอาไปที่บ้านกับเชื้อเมืองครับ น้ำชื่นนะพี่เมืองลือเลืองจังเลยเมืองเฮ้ยนะพี่ยิบไปสิบไป ว่าร้อยเปลือไป สมกับเป็นเจือชาติรวมศาสนาเมืองมาวัดว่าเมืองมาไฟ ว่ามามาเฮ้ย ขออัญเชิญเทพเจ้าเทพไทยช่วยลองหุ่นดลใจนะพี่เมืองนาย ว่าร้อยมือไปโอ้ ให้ทำได้ใครมีแล้วให้ตีให้ทุกข์ประสาทความสุขแล้วสุขมากเลย ความสุขสุขมากเลย เอาไปสร้างมากาเจอเกลียงกาน้ำจืดเลียงแต่เตียงพอได้น้ำอีกเตียงนะวิมาง่าย3 บาทกวาดหมู่นา ถ้าตายในชาตินี้ปีเกลียงกำเนิดจากนายไปเกิดบนเวหา ว่าดีจริงกะ ถ้าปีเกลียงไปเกิดไม่มีพัสดาให้เป็นเมียเทวาอยู่วิทักแหมว่าดีจริงกะว่าโว้ย15 บาทเจอนวลครับ นามชื่อลุงนวลก็สมควร15 บาท นามชื่อลุงนวลลวนลง5 บาทนวลมาช่วยชาติแล้วเป็นมาพาด ช่วยชาติแล้วเป็นมาพาด ลุงนวลรีบรักลุงนวลจัดการนะลุงนวลนะลุงนวลจัดการข้อให้แพ้วไปผ่านเรื่องกาไม่ ไปผ่านจากกาไม่ให้แพ้ไปผ่านแล้ว ไม่ว่าทำไรก็ให้ได้ถ้านึกกลัวนึกควายทำใจสิ่งไร นะครับว่าทำใจสิ่งไรนะครับว่า ตายไปเกิดสวรรค์จันวิชาใหญ่ เกิดสวรรค์จันนิคาเลย15 บาทใบนานวลไพรมา ว่าโอ้ยเอาไปครับผมเจอใครครับ10 บาท นามชื่อพี่ค่อยแกมาใส่10 บาทค่อยมาช่วยชาติช่วยฝากนะ ว่าดีจริง ท่านอะไรได้นั้นเหมือนอย่างพันนาที่เคยโมนานะลง10 ใบ อันนี้ก็แก้วแก้วคล้องเลยคล้องมาตั้งเต็มตั้งยาวเย่เคห้าย่อย ว่าร้อยจริงไหม ทำไมว่าปีเคยแล้วจะนึกอะไรถ้านึกสุดใจปัญญาให้ได้มาเลยว่าร้อยเอาไปลาว30ปีค่อยมาใส่เร็วแต่ค่อยมาใส่ลาวค่อยย่อยค่อยเท้าค่อยยาวเลย ว่าร้อย พุทโธพี่ค่อยเห็นใจจังเลยค่อยเอ้ยค่อยย่อยพี่ค่อยเปื่อยอยากแหม ตีตายหรือวันนั้น เจ้าเจือยค่อยย่อยพี่ค่อยเล่น กูตีตายตั้งเมปรินตั้งลูกโก้ตั้งมือวันนั้น แม่งยัด ค่อยยาวค่อยย่อยค่อยเท้าค่อยยาวเลยกูโจเบล มาลงค่อยเปื่อย ลูกกูละพอค่อยเล่น ปีปีนตีเมียนเม็ดอยากน้อยไหน แล้ว น้องไม่ทำทางมาที่ทางไล่ แล้วยิ่งเลือดใจมาสลายขาดเสียงเลยยังดี พอสำเร็จสักพักส่วนกันสักทางสเปน ยังชอบมองเด็กไม่นางละฟัง ไล่ของกับคุณซี มาพบสัมภานาติมากรผู้เป็นสามี นางอัญชุลีลงใจไกล และหลวงเปีย นางวายลง ถวายบังคมไปแค่หลวงพี่ ถวายบังคมไปแค่หลวงพ่อ น้องอรพันธ์และลูกหญิงอภรตุดามาด้วยเลยลูกมาด้วยค่ะ มาทอดกฐินกับเขาด้วยเหรอน้อง ใช่ไปค่ะหลวงพี่ แล้วมาพบอาตมาทำไม หลวงพี่ไปคะน้องมาเยี่ยมค่ะ แต่อยากมาถามหลวงพี่ด้วยว่า เราจะคิดจัดการอะไรเกี่ยวกับเรื่องประเทศชาติที่ต้องเสียเอกราชไป ลูกก็ถูกจับไปขัง พี่น้องรวมชาติก็ไม่มีหวังได้กลับออกมาจากค่ายเลย หลวงพี่จะมีหนทางช่วยเหลือได้ยังไงเหรอคะ เรื่องนี้อย่ามาถามอาตมาเลย ให้เป็นหน้าที่ของน้องหญิง และลูกหญิงเธอจะจัดการยังไงก็เรื่องของน้องหญิง หลวงพี่สละแล้วทุกอย่าง หลวงพี่ไม่หลงในกองอาสวะกิเลสคนเรามนุษย์สัตว์โลกทุกคนที่เกิดมาย่อมจะหลีกเลี่ยงกรรมไม่ได้ กรรมมีมายังไงก็จะต้องไปตามกรรม หลวงพี่ ระยะนี้ มีความสุขมากเพราะพระธรรมในแทรกซึมในจิตใจหลวงพี่ หลวงพี่อยากจะมีความสุข ไม่อยากไปมีความทุกข์ กับสัตว์โลกคนอื่นอีกแล้ว ขอให้หลวงพี่ ได้อยู่ในกรอบพระธรรมอย่างผาสุกเถิดอย่าเอาเรื่องยุ่งใจมาพูดกับหลวงพี่เลยน้องหญิงให้น้องหญิงไปจัดการตามหน้าที่ หมดกรรมต่อเมื่อไหร่ คนเราก็จะได้มีความสุขในเมื่อไม่หมดกรรมจำเป็นต้องไปตามกรรมอย่ามารบกวนอาตมาเลย แล้วทำไมพ่อได้อย่างนี้อะลูกฮะ แม่มาถามเพียงเท่านี้ แหมไม่น่าที่จะต้องหลีกไป แม่อย่าไปฉุนเฉียวเลยค่ะช่างเถอะค่ะเราปล่อยสาธุไปด้วย ไม่อยากสาธุคนจิตใจอย่างนี้แม่ ไม่คิดมากไปแล้วล่ะค่ะ ที่เสด็จพ่อจะช้ำใจอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งนะแม่นะ ปล่อยแกไปตามเรื่องเลยค่ะ ให้แกหายช้ำใจแล้วแกจัดการเองล่ะ คนเราไม่อย่างแกว่าเกิดมาหลีกเลี่ยงกรรมไม่ได้แม่กลับด้วยค่ะแม่เสียใจมากลูกอย่าไปเสียใจเลยค่ะ องค์ราชาเนี่ยคงช้ำใจอะไรสักอย่างหนึ่งดูเลยไม่ยอมพูดอะไรเลย ขนาดพระนางมาถามไม่นั้นว่าเรื่องราวของคุณพ่อไม่มีใครพูดถึงไปนุ้ยกลับได้แล้วพ่อเรามาสิเดี๋ยวพ่อขอ ไปเด็ก ได้แต่ได้เดียวว่าเพียงมอง470ได้จัง แล้วพันให้ลูกโขมั้ง พันเรื่องมึงไม่จะเหนื่อยเลยแต่ว่าตามหลังเพื่อน ไอ้เก่ง อย่าทำมากแบบนั้น ให้กูมั่งไหนไม่ได้บ่ได้ถือรูปยันของมัน กับพันนี้แล้วกันนั้นเบี้ยที่170มึงเอาไปสัก800ถึงบัวพันห้า ให้เขากัน มึงเอาพันห้ากูเอา800ถึงแล้วเบี้ยไม่อย่างเลือ7,000เลยโอ้จริง เบี้ยที่100ถึงมึงเอา850บัวพันห้าเบี้ยเลือ7,000พันนี้แล้วกันนั้น เบี้ยที่170มึงเอาไปสัก8 หมื่น การนี้กู12 ล้าน กาเบี้ยอย่างเลือก900โอ้เหมือนพันไม่สิ้นเลย แล้วทำเพื่อน กับวันนี้แล้วกันนะรวมไปเปล่ากูเดี๋ยวกระจายกันจนไม่พันกันลำบากพันไม่โต ไม่รู้ใจกับพันไม่โตแต่คือพันโตไม่รู้จักคลิปสักคน แล้วทำหน้าที่หน้าสายแก้วรีบกลับมา ส่งไปบอกวิจารณ์ในหน้าหน้าที่แกอะไร นำไม่เป็นโยธารีบกาใครส่งไปยังทามา รีบส่งไป ใครส่งไปยังทามา รีบส่งไปยังทามา ไปไม่ได้ ไรแก้วลูกพ่อกลับมาแล้วเลยลูก กลับมาแล้วครับหมาพ่อเร็วเลยลูกสวัสดีครับสวัสดีนั่งปลอดภัย ใครไปบ้านแม่ลูกเราที่เรากลับมา ไม่ไปเที่ยวที่วัดพาลูกแม่เป็นเจ้าไหน ไม่ลองบอกลองลายพอข้าใจเป็นยังไงลูกไรที่เจ้าได้มา ใช่ ทอดกฐินกันเรียบร้อยแล้วเลยลูกเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องชาวบ้านไทยมากมากันเต็มวัดเลยครับรายได้รวมแสนครับอ๋อ แล้วเป็นไงลูกครับเขาวิพากษ์วิจารณ์อะไรเกี่ยวกับเรื่องพ่อบ้างใครพูดอะไรบ้างไม่มีครับเงียบทั้งวัดเลยพูดในเรื่องบุญกุศลกันทั้งนั้น นั่นเหรอครับสมเด็จพระนางวรพันธ์และฟ้าหญิงเสด็จมาด้วยเหรอ พระนางและฟ้าหญิงเสด็จมาด้วยครับ มาพบกับองค์พระมหากษัตริย์มาครที่ท่านบวชอยู่ ว่า ทีนี้ต้องเด็จพระนางถามองค์ราชาว่าจะคิดจัดการยังไงกับเหตุการณ์บ้านเมืองแกไม่ยอมพูดรวมด้วยเลยครับแกบอกว่าคนเราไปตามคำ ไม่ยอมพูดด้วยครับแกบอกว่าแกน่ะ อย่ามารบกวนเวลาแกเลยแกได้ทำเป็นทำอย่าง จิตใจบริสุทธิ์เถิดว่า ขณะพระนางมาถามเรื่องเหตุการณ์บ้านเมืองแกไม่ยอมพูดรวมด้วยครับ สงสัยองค์ราชาคงจะช้ำใจอะไรอย่างหนึ่งแน่ ทหารจำเป็นและพลายเมื่อต้นสลาแล้วทุกอย่างเราจำเป็นจะต้องช่วยเหลือ อย่างที่พ่อเคยเล่าให้เธอฟังว่าเมืองนี้มันเสียไปเพราะพ่อ เมื่อเสียไปเพราะพ่อพ่อจำเป็นอยู่เองเลยลูกครับที่ต้องจัดการกอบกู้ประเทศชาติให้กลับคืนมา และพ่อจะคิดจัดการยังไงไม่ทราบครับ คือหมายความว่าการวางแผนกอบกู้ประเทศชาติครั้งนี้เราจะด้วยกำลังไม่ได้ เพราะพวกนั้นพวกมันมากกำลังมันก็มาก เราไปต่อรบตบมือด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์เราก็แลกไปดูเขามีกัน3-4 ชีวิตเท่านี้ แล้วจะจัดการยังไงครับเพราะเราต้องเอาด้วยแผนการลูก แต่ว่าเบียร์นั้นกูจะรวยมึง4,000นะ ผมทำเรื่องตั้งนี่ไง เอาด้วยแผนการยังไงครับพ่อแผนการพ่อมีลูกให้เธอทำงานตามแผนการพ่อเลยได้ผล ไอ้ผมทำงานยังไงไม่ทราบครับให้ทำเรื่องครับคุณพลครับ มึงรู้เองเลยหนูนุ้ยไม่ต้องวิตก เอาละพลายมาทางนี้ก่อนสรุปพ่อจะบอกแผนการให้ บอกยังไงไม่ทราบครับตามพ่อมา เข้าใจเลยยังพลายอ๋อเข้าใจเลยครับ พ่อครับ ผมทำงานตามแผนการพ่อที่บอกให้ผมอย่างนี้แล้วก็ได้ผลได้ผลเลยลูก เชื่อพ่อเถอะแต่นิ่งๆใจสำเร็จไม่ได้เราเอาไปทีละขั้นทีละขั้นเรียบร้อยครับ แต่การไปของเธอปรากฏตัวไม่ได้ลูกนะครับเธอจะบอกใครไม่ได้ว่าเธอเป็นลูกพ่อใช่แล้วครับ เมื่อเธอเข้าใจแผนการแล้ว ให้เธอไปปฏิบัติตามคำสั่งของพ่อ ทีนี้ก่อนที่เธอจะจากไป พ่อจะให้อุปกรณ์อะไรไปอย่างหนึ่งสำหรับที่เธอจะพาไปใช้ในการประกอบงาน อ๋ออะไรนะครับอุปกรณ์สำหรับที่จะพาไปประกอบในการทำงานครั้งนี้ อุปกรณ์ที่จะนำไปประกอบด้วยลูกครับ เอาไปสรุปสิ่งนี้ พ่อให้นกไปเหรอใช่พ่อจะให้นกกับเธอไป ผมไปทำเรื่องกับคุณพลนกอันนึง ผมแก่คู่เลยเหรอไม่ใช่ หนูไปประกอบแฟนครับ แต่ประกอบแฟนกับแฟนครับกับแก่คู่เหรอ เองแหละกินตีกินนะ นกเนี่ยไปแข่งคู่ คือนกตัวนี้นะลูกเป็นนกแสนรู้ของพ่อ ที่พ่อเลี้ยงมันมาแล้ว เสียอย่างเดียวมันพูดไม่ได้แต่มันรู้ความภาษาคนทุกอย่างแล้วมันซื่อสัตย์ต่อพ่อที่สุด พาไปสรุปเราไม่มีเครื่องมือที่ทันสมัย ก็ต้องใช้สัตว์ไปลูก เราอยู่ในป่าเนี่ยมันลำบาก พอนกตัวนี้อ่ะ ไปเป็นประโยชน์สำหรับเธอ เอาไปทำยังไงไม่ทราบครับ คือหมายความว่าระหว่างที่เธอจากพ่อไปประมาณนั้นเธอจะต้องไปไกลห่างจากพ่อ ทีนี้หากว่าเธอจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างไร โดยที่จะรายงานกับพ่อหรือเธอไปมีอุปสรรคอันใด หรือเธอไปทำงานผิดจังหวะอย่างไรอะไรเหล่านี้ลูก เกิดไม่มีใครเธอขึ้นมาอยากให้พ่อช่วยเหลือ ก็ให้เธอใช้นกตัวนี้ลูกเขียนจดหมายผูกคอเข้ามาพ่อจะต้องบินมาพ่อทันทีพ่อก็จะรับรู้ทันทีพ่อมีอะไรจะฟังไปถึงเธอ ไอ้เพิ่มเติมอะไรกี่อย่างพ่อก็เขียนจดหมายผูกคอนกตัวนี้เขาก็จะบินไปให้เธอทันที คือเราพาไปเป็นคนชายก็ อ๋อ หากผมจะมีอะไรรายงานมากับพ่อโดยที่ผมไม่ได้มา ผมไม่เกิดอุปสรรคยังไงพ่อช่วยผมผมก็ต้องเขียนจดหมายผูกคอนกมาได้พ่อมีอะไรเธอพ่อก็เขียนจดหมายผูกคอนกไปอ๋ออย่างนั้นแหละครับท่าน อ๋อวายนกเรียนเป็นบุรุษไปรษณีย์ไม่ใช่ เราส่งจดหมายเลยไม่ใช่บุรุษไปรษณีย์ แล้วต้องติดกระแตมาคนไม่ต้อง ตัวต้องติดกระแตมกันไอ้เก่งเนี่ยมามั่วตัวดีไอ้พี่ พาไปถึงผลแน่แต่เธอจะต้องเก็บไว้เป็นสมบัติลับจะให้ใครรู้เห็นไม่ได้ว่าเธอมีนกตัวนี้อยู่ ให้จะเก็บไปหน่อยนะครับ ก็เลยวายน้อยเราเป็นสมบัติลับข้ามานก วายในตอเก่งหน่อย แต่กูเช้าเวลานอนตายนอนได้ทั้งหัวนกแบนจริงตายอุ้ม เราไม่ฟื้นถ้านอนก้มก็คอยเวียงหัวนกขึ้นไปตามปูน อันนี้ถ้านอนได้ก็ตั้งชื่อหัวนก แล้วแต่มันอีกหน่อย ก็อันนี้ ตามหลังตามเลยก็คอยวิทย์หัวนกจุงเวนกันไหนนะ ยังไม่เรียกไปนะ ก็อันนี้ถ้าสมมติว่านอน ผมปวดหัวนกอีกชั้นกำลังตัวนี้ก็ ไอ้วิทย์ขึ้นตาไปกับดื้อเลย ไอ้ไรหัวนก กูกลัวเองหัวมันตาย เดี๋ยวนกนี่ก็มาปรำหรือตายย่องมัน ใช่ก็มาปรำนี่ มึงไม่รักชาติเหรอไม่รักชาติ เรียบร้อยตามกูมา ไปไหนแล้วอะไรโอ้ยน้อยไปเอาหัวมันนะยานมันมาปลูก ว้าเหมือนญาติ กินสังส่วนโอยส่วนกล้วยส่วนมันส่วนเปล่ามัน พูดกันระดวงล้อแล้วกู แล้วก็ต้องแป๊บมันนัดจะไปแก้ว โชคดีแล้วแฟนที่หนึ่งเราจะไป ต้องทำหามตามแฟนการยา ช่วยสิ่งการไว้ได้ ตั้งแต่บ้านเมืองสู้ทำลาย และแม่ป้าพ่อหลวง มาให้ทุกใจ ลูกทหารต้องรักชาติยิ่งกว่าใคร ตายแล้วไปกับใคร ไม่ไอ้ดี มันไม่ใจหยอดทาไม่ได้หยุด ตามที่สุดต้องทำงาน ตามแผนการของที่ ขุดลงสักสำนักป่ากายีและบุกาสู้คงสี ต้องกู้ตามีกันสักคราวนะน้อง พวกเราต้องลง นะ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ท่านอาจจะสงสัยกันเป็นอันมากว่า พลายแก้ว ที่เขาเดินทางไปวางแผนการกู้ประเทศนั้น แผนการก็จะเป็นไปยังไงก็มาขุดหลุมเอาไว้ทำไมอีก แดนมันไทยมากอยันตะคุปเป็นร้อยหลุมพันหลุม หลุมนี้ขุดเอาไว้เพื่อประโยชน์อะไรท่านผู้ชมที่เคารพ แผนการกู้ชาติของพลายแก้วจะเป็นไปยังไงเรายังให้เหตุผลกับท่านผู้ชมไม่ได้ สนใจติดตามมนุษย์พันเหลี่ยมต่อไปนะครับ วันนี้ขบวนของนายยงฤทธิ์ พร้อมด้วยสุมิตราที่ควบคุมนายยุมพร แก้วทองทหารเพื่อจะไปสร้างปราสาทสมรส ให้กับเขาในประเทศชาติ